เรื่องนี้เป็นเรื่องสั้นๆที่เกิดขึ้นในประเทศอินเดีย เด็กชายปัญญาเป็นเด็กที่เกิดในเมือง แต่เขาย้ายไปอยู่ในชนบท วันหนึ่ง เด็กชายปัญญาก็ไปตกลงซื้อแพะจากชาวนาหนึ่งตัว จะเล่าให้คิดง่ายๆก็คือคิดเป็นเงินไทยก็แล้วกันนะครับ เป็นเงินราคา 1,000 บาท ซึ่งชาวนาก็บอกว่าจะเอาแพะมาส่งมอบให้ในเช้าวันรุ่งขึ้น แต่พอวันรุ่งขึ้นครับ ชาวนาก็ไปหาเด็กชายปัญญา แล้วก็บอกว่า ฉันมีข่าวร้ายมาบอก หนู คือแพะที่เราตกลงซื้อขายกันน่ะ มันเพิ่งจะตายไปเมื่อคืนนี้เอง เด็กชายปัญญาก็บอกว่า ไม่เป็นไรครับ ลุง ถ้างั้นลุงคืนเงินให้ผมก็แล้วกัน ชาวนาก็พูดด้วยสีหน้าเศร้าๆว่า โอ้ หนูเอ้ย ไม่ใช่ว่าฉันจะคิดโกงหนูหรอกนะ แต่มันเป็นเรื่องจริง ที่ฉันรีบมาหาเช้านี้เพื่อจะบอกว่า ฉันเสียใจด้วยจริงๆ ไม่รู้จะทำยังไง คือฉันใช้เงินนั่นหมดไปแล้ว เพราะพอได้เงินจากหนู ฉันก็ต้องรีบเอาเงินไปใช้หนี้ใช้สินเขา แล้วก็ซื้ออาหารซื้อของที่จำเป็น ฉันไม่เหลือเงินเลย เด็กชายปัญญามองหน้าชาวนา แล้วก็พยักหน้าบอกว่า ไม่เป็นไร ฉันเชื่อลุง ถ้างั้นลุงเอาแพะตัวที่ตายมาให้ฉันก็แล้วกัน ชาวนาถามด้วยความฉงนว่า หนูจะเอาแพะตายไปทำอะไร เด็กชายปัญญาก็ตอบว่า ฉันจะเอาไปจับฉลากขาย ชายชาวนาส่ายหน้าแล้วก็บอกว่า จะไปจับฉลากแพะที่ตายได้ยังไง ใครก็จะซื้อ เด็กชายปัญญายิ้มแล้วก็ตอบว่า ได้สิ เดี๋ยวคอยดูก็แล้วกัน ชายชาวนาก็มอบแพะที่ตายให้กับเด็กชายปัญญาไป เดือนหนึ่งผ่านไปครับ ชาวนาก็ไปพบกับเด็กชายปัญญาก็เลยถามว่า ตกลงเอาแพะที่ตายไปทำอะไร เด็กชายปัญญาก็ตอบว่า ฉันก็ทำฉลากเข้า500ใบ แล้วก็ขายไปใบละ10 บาท บอกว่าใครดวงดีจับฉลากได้ ก็ได้แพะไปเลยตัวหนึ่ง ฉันก็ได้เงินมา 5,000 บาท ฉันก็ได้กำไรหลังจากหักที่จ่ายให้ลุงไปแล้ว ได้กำไรมา 4,000 แต่ที่จริงเหลือ 3,990 บาท คราวนี้ชาวนางงครับ ก็ถามด้วยความสงสัยว่า แล้วไม่มีคนโวยวายเหรอ เพราะว่าแพะมันตายแล้วอะ เด็กชายปัญญาตอบว่า คนที่จับฉลากไม่ได้เขาก็ไม่ได้บ่นอะไร มีคนเดียวที่บ่นก็คือคนที่จับฉลากได้ ฉันก็แค่คืนเงินค่าฉลากเข้าไป10 บาทเขาก็พอใจเพราะฉะนั้นฉันก็เหลือเงิน 3,990 บาท ในเรื่องบอกว่าเด็กชายปัญญาเนี่ยครับต่อมาก็เติบโตแล้วก็เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างมาก เรื่องราวแบบนี้เป็นสิ่งที่คนอินเดียสอนกัน ที่สำคัญก็คือการแก้ไขปัญหาและการแก้ไขสถานการณ์ที่เผชิญหน้าเรื่องนี้บอกกันมาว่าเขียนโดยวีลาฮูนาธานซึ่งเป็นนักวิชาการเป็นผู้บริหารบริษัทและเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยทั้งในประเทศอินเดียและก็ในต่างประเทศ ท่านผู้ชมครับในชีวิตคนเราเนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้นทุกวัน ปัญหาใหญ่บ้างเล็กบ้าง มันสำคัญตรงที่ว่าเรามองปัญหานั้นแบบไหนแล้วก็แก้ปัญหานั้นแบบไหน กรุณากดติดตามติชมเป็นกำลังใจให้กันนะครับและถ้าชอบโปรดแชร์